ค่ะ ถัดไปเป็นข้อ แปดสิบสาม ถึงข้อ แปดสิบห้า นะคะ
Questions eighty-three to eighty-five refer to the following report. I would like to report the growth rate of our sales office across the region. As expected, the Asian branch has delivered the most impressive performance this fiscal year, whereas the North American branch was impacted by an outbreak of disease. As for the European branch, more budget allocation will be made in the next fiscal year due to their plan to launch a new project. Lastly, the African branch is making rapid progress and is now able to recover the loss made in the last fiscal year. Number eighty-three. What is true according to the speaker?
สำหรับข้อ แปดสิบสาม นะคะ เขาถามว่า what is true according to the speaker ก็ข้อใดถูกนะคะ จากที่ผู้พูดพูดมา ก็จับใจความหรือว่าอ้างอิงจากผู้พูดข้อใดถูกต้องนะคะ ซึ่งเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะฟังบทสนทนาหรือว่าก่อนที่เราจะฟังบทบรรยายเนี่ย เราควรจะจับใจความหรือว่าควรจะจับ keyword ที่สำคัญให้ได้ก่อนนะคะ อย่างข้อ A เนี่ย keyword ที่สำคัญคือ the Asian branch นะคะ has never suffered อ่ะ มีคำว่า never นะคะ suffered a loss ไม่เคยขาดทุนเลย loss ในที่นี้ก็คือขาดทุนนะคะ สาขาเอเชียเนี่ยไม่เคยนะคะ never ไม่เคยเลย ไม่เคยประสบกับการขาดทุนเลยนะคะ ข้อ B มาขยับมาที่สาขาที่แอฟริกานะคะ The African branch is performing better than last year สาขาที่แอฟริกาเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะคะ perform เนี่ยก็คือแปลว่าทำนะคะ better ก็คือดีขึ้น ทำได้ดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว มีผลประกอบการหรือเป็น growth rate ที่ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ ข้อ C the European branch is preparing นะคะ อันนี้ก็คือเราจับคำว่า European นะ แล้วก็ preparing นะคะ for an economic recession คำศัพท์นี้เราเคยเห็นมาใน part ก่อนๆแล้วเนาะ ก็คือเศรษฐกิจถดถอยนะคะ และสุดท้าย the North American branch ก็คือแสดงว่าแต่ละข้อเนี่ยเขาพูดถึงสาขาที่แตกต่างกันไปเลยนะคะ เวลาที่เราดู keyword เนี่ยเราก็จะได้จับใจความได้ว่าอันไหนมันคือสิ่งที่ถูก used to generate more profit used to ก็คือแปลว่าเคยนะคะ ในที่นี้แปลว่าเคยเนาะ generate ก็คือทำค่ะ profit คือกำไร เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าสาขาที่อเมริกาเหนือเคยทำกำไรมากกว่านะคะ ซึ่งคำตอบนะคะในข้อนี้อยู่ใน part ที่ว่า the African branch is making rapid progress นะคะ Rapid progress ก็คือมีการเจริญเติบโตนะคะ มีความก้าวหน้าอย่าง rapid ก็คือรวดเร็วนั่นเองนะคะ and is now able to recover the loss นะคะ recover the loss ก็คือสามารถพลิกกลับมาทำให้ดีขึ้นนะคะ recover the loss ก็คือที่มันขาดทุนเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์ที่เคยขาดทุนเนี่ย made in the last fiscal year fiscal year fiscal ตัวนี้นะคะ แปลว่าโทษทีค่ะ เดี๋ยวขอแก้ไขตรงนี้นิดนึง เมื่อกี้พี่เขียนไปนะคะ ก็คือคำว่า recover นะคะ ก็คือทำให้ดีขึ้น แล้วก็มีคำว่า fiscal year นะคะ ก็คือเป็นปีงบประมาณนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสาขาที่แอฟริกาเนี่ยมีความก้าวหน้าแบบอย่างรวดเร็วเลย สามารถ recover จากการ loss หรือว่าขาดทุนได้เนี่ยที่ made in the last fiscal year ที่ขาดทุนเมื่องบปีงบประมาณที่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยคำว่า loss ในในที่เขาบรรยายไปเนี่ยนะคะใช้กับสาขาที่แอฟริกา แต่ในตัวเลือกเนี่ยมันมีคำว่า loss เนี่ยไปอยู่ที่สาขาเอเชียนะคะ ในสาขาที่เอเชีย ซึ่งมันไม่มีข้อมูลบอกเลยว่าในเอเชียน่ะมันขาดทุนมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้พูดถึงเราไม่สามารถอนุมานหรือตีความไปเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยไม่ถูกเนาะ ส่วนข้อ C กับข้อ D เนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึง economic recession นะคะ หรือว่าพูดถึงกำไรในของสองสาขานี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากที่พี่บอกไปก็คือคำตอบที่ถูกต้องเป็นข้อ B ค่ะ The African branch is performing better than last year. สาขาที่แอฟริกาเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนแต่เขาสามารถ recover ขึ้นมาได้นะคะ ก็แสดงว่าเขาเนี่ย performing better than last year ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อ แปดสิบสี่ ค่ะ
Number eighty-four. Which branch requested a larger budget?
คำถามของข้อ แปดสิบสี่ นะคะ ถามว่า which branch ก็คือสาขาไหนนะคะ ที่ requested ก็คือขอหรือว่าร้องขอนะคะ a larger budget budget ในที่นี้คืองบประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าสาขาไหนที่ของงบประมาณมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็มีตามตัวเลย North America นะคะ Asia Africa แล้วก็ยุโรปนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของการบรรยายนะคะ หรือของ talk ที่บอกว่า whereas the North American branch was impacted ก็คือได้รับผลกระทบสาขาที่ North America นะคะ ได้รับผลกระทบ by an outbreak of disease นะคะ จากการ outbreak ของโรคระบาดนะคะ ก็คือมีการระบาดของโรคนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย as for the European branch นะคะ more budget allocation สำหรับสาขาในยุโรปเนี่ย more budget allocation นะคะ ตัวนี้ budget allocation allocation คือการแจกจ่ายการจัดสรรค่ะ Will be made in the next fiscal year due to the plan to launch a new project เพราะว่าเขาต้องการที่จะ launch นะคะ ก็คือเริ่มต้นโครงการใหม่ เพราะว่ามีแผนที่จะทำโปรเจกต์ใหม่นะคะ จากตรงนี้เนี่ย ก็คือจะเห็นแล้วว่าสาขาที่เขาพูดถึงว่าอยากจะเพิ่ม budget allocation เนี่ย ก็คือมีการขอการจัดสรรงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เนื่องจากว่าเขาต้องการจะมีการ launch นะคะ new project ก็คือเป็นสาขาที่ยุโรปค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อ D นะคะ ตอบยุโรปค่ะ ข้อสุดท้ายของ part แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า นะคะ ข้อ แปดสิบห้า ค่ะ
Number eighty-five. Look at the graphic. Which growth rate was affected by a disease?
ข้อนี้นะคะ เขาถามว่าถ้าเราดูจากแผนภาพเนี่ย which growth rate growth rate นะคะ ก็คืออัตราการเจริญเติบโตนะคะ หรือว่าอัตราการเติบโตเนี่ย was affected ก็คือได้รับผลกระทบนะคะ affected คือได้รับผลกระทบจาก disease นะคะ ซึ่งข้อนี้มันจะเกี่ยวพันกับข้อที่พี่พูดในข้อที่ แปดสิบสี่ นิดนึงก่อนหน้าที่เราจะมาพูดถึงสาขาในยุโรปนะคะ ก็คือเป็นสาขาที่ North America นะคะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยเขาบอกว่า the North American branch was impacted by the outbreak of disease ที่เมื่อกี้พี่พูดไปเนาะ มีคำว่า impact นะคะ ก็คือตัวนี้ความหมายค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ affected กับ impact นะ ก็คือได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็มันมีคำศัพท์ที่ตรงตัวเลยก็คือ outbreak of disease นะคะ ก็คือเป็นการเกิดโรคระบาดนั่นเอง outbreak ก็คือมันกระจายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบข้อนี้เนี่ยเห็นได้ชัดมากๆก็คือเป็น growth rate ของ North America นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจาก โรคระบาด ซึ่ง growth rate ของอเมริกาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่จริงๆ ถ้าเราดูจากแผนภาพเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเขาพูดถึงว่า อันนี้ถ้าเราเดานะคะ หมายถึงว่า เอ่อ เขาพูดถึงว่า growth rate เนี่ยที่มันมีผลกระทบจากโรคระบาดเนี่ย มันก็ควรจะเป็น growth rate ที่น้อยที่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นช่วยให้เราสามารถตีวงคำตอบของเราให้แคบลงได้นะคะ ก็คำตอบของข้อ แปดสิบห้า นะคะ ก็คือตอบข้อ A สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของ growth rate ของอเมริกาค่ะ